อ่า กราฟเนาะ เราจะมาเบิ่งว่าเราจะมาเทรดกราฟได้ใดเนาะทุกคนเนาะ อ่า สำหรับมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนว่าเราสิมีกำไรหรือสิขาดทุนอิหยังต่างๆเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราจะมาเบิ่งในส่วนของอ่า ตัวเหรียญ บี ที ซี เนาะ เราจะลองเทรดหลายๆเหรียญเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ สำหรับ indicator ที่นำจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่ที่จริงหลายอย่างเด้อนำใช้ตัดสินใจเนาะ แต่ว่าอยู่ในนี้มันมีสองจอเนาะ นำให้เบิ่งแต่จอเดียวเนาะ เนาะ ก็สิมีหนึ่งเนาะ แนวรับแนวต้านตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ สองก็สิมีในส่วนของเอิ้นว่าเป็น indicator เอ็ม เอ ซี ดี เนาะ ระบุเทรนเนาะ ว่าสิ่งที่เราจะเข้าตัวนี้เป็นเทรนอิหยังอยู่เนาะทุกคนเนาะ สามก็จะเป็นในส่วนของตัววิลเลียมเนาะ เปอร์เซ็นต์ R เนาะ ระบุราคาที่มันไวกว่าตัว Stochastic ตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่า อันนี้เป็นเหตุผลที่ว่า อ่านำได้ใช้หลาย indicator เนาะว่าในการเปรียบเทียบสังสาเนาะ ประมาณ สามสี่ อย่างเนาะ และก็ระบุเนาะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นตลาดบอทเทรดเนาะ ซึ่งว่าคันมือใหม่นี่บ่แนะนำให้เทรดสำหรับตลาดบอทเทรดเนาะ แต่ว่าคือนำนำลึงเคยกับตลาดบอทเทรดเนาะ ก็อาจจะบ่มีผลหยังเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าตลาดบอทเทรดเราจะพยายามตีกรอบให้ต่ำลงที่สุดเนาะ เล็กๆน้อยๆเนี่ย มันจะมีผลต่อต่อตลาดค่อนข้างว่าหลายเลยแหละเนาะทุกคนเนาะ อ่า คันตลาดบอทเทรดเนาะ เพราะว่าตลาดบอทเทรดเนี่ย อ่า มันจะลิ้นค่อนข้างแบบเป็นหอบระยะสั้นเติบเนาะสำหรับบอทเทรดเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าคันหลุดนี้ไปก็จะเป็นกรอบตัวนี้เนาะ นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทรดกันทุกคนเนาะ งบ ห้าพัน เนาะ อ่ะ เรามาเบิ่งว่ามื้อนี้เรามี profit บ่เนาะ มื้อนี้เรายังบ่ทันได้เทรดเนาะ ก็คืออัตราชนะแล้วก็กำไรศูนย์ๆอยู่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเนาะ ว่ามื้อนี้เราจะทำกำไรเท่าใดเนาะทุกคนเนาะ สำหรับน้ำเนาะ น้ำจะเดินสามสิบเนาะ งบสามสิบ อ่า เดินสามสิบไปเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ สำหรับออเดอร์นี้เนาะ เรามาเบิ่งกัน กรณีมันมีการหลุดโซนขึ้นไปจังซี่เนาะ เรามาเบิ่งกันเนาะ หรือว่าหลักการการรวมแท่งเทียนก็คือ ตอนนี้แฮงแฮงซื้อนี่หลายกว่าแฮงขายเด้อ โอเค จัดซื้อไปเลยเนาะ สามสิบเหรียญเนาะ ปั๊บเนาะ อ่า เนาะ เรา เราจะพยายามออกออเดอร์ให้ใกล้เคียงกับที่เราเข้าออเดอร์ที่สุดเนาะ ถ้าหากเราวิเคราะห์บ่ บ่เก่งเนาะ อ่า แต่ว่าออเดอร์นี้ก็มีความเสี่ยงอยู่จุดโซนโซนนี้เนาะทุกคนเนาะ มันจะมีความเสี่ยงอยู่จุดโซนโซนนี้ แต่เราจะมาเบิ่งว่าความเสี่ยงนั้นเราจะรับได้เท่าใดเนาะทุกคนเนาะ เราจะรับได้เท่าใดเนาะ เราจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ เราจะรับได้เท่าใดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะว่ามันจะ work บ่เนาะ อ่า บ่วินเนาะทุกคนเนาะ อ่า ในเมื่อมันบ่วินเนาะ เฮาก็จะปรับเข้าออเดอร์ใหม่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าหลักๆนี่การเทรดก็บ่มีว่าสิวินทุกไม้เนาะทุกคนเนาะ มันก็จะมีไม้ได้ไม้เสียเนาะทุกคนเนาะ อันนี้นำอยากบอกทุกคนเด้อนะว่าบ่แม่นว่าโอ้ยเนาะมันสิได้เลยเนาะ การเทรดสิทำกำไรมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ อ่า เราจะมาเบิ่งไม้นี้เนาะ เราจะมาเบิ่งไม้นี้ ถ้าว่าตลาดหลุดโซนตัวนี้ลงมานำสิเข้าเซลเนาะ คันบ่หลุดโอเคบายเนาะ นำสิเข้าบายทันทีเนาะ เราจะมาเบิ่งกันว่า ถ้ามันบ่หลุดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เราจะเข้าบาย เวิร์กสำเร็จเนาะทุกคนเนาะ อ่า เนาะ เพราะว่าอย่างเวลาที่มันบ่หลุดมันต่ำโซนตัวนี้สังเกตค่าตัวนี้เนาะ เมื่อกี้เนาะ มันห่างกันเกินไปเนี่ยต่างๆเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดให้มีการจุดกลับตัวขึ้นไปเลยทันทีเนาะ สังเกตเนาะ คันเทียบสกับบ่สู้แห่งซื้อเนาะ อ่า เห็นบ่ มันก็ยังบ่สู้แห่งซื้อเนาะ สามในหนึ่งเนาะ อ่า โอเคสวยกำไรไปเนาะ อ่า ปรับเงินเนาะทุกคนเนาะ นำกะเสียวหนึ่งห้าหกไปอีกเนาะ หนึ่งห้าหกไปอีกเนาะ ไปอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่ว่ากำไรก็คือ กำไรเท่าใดเดี๋ยวสิเบิ่งกำไรเนาะ กำไรสี่สิบเนาะ ไปห้าสิบเนาะ ไปหกสิบเลย โอเค ไม้นี้ขายเลยเนาะทุกคนเนาะ ขายเลยเนาะทุกคนเนาะ ขายเลยเนาะ อัพ จัดการขายเลยเนาะ เราสิมาเบิ่งกันว่าออเดอร์นี้มันสิขายได้บ่เนาะทุกคนเนาะ มันจะเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสำหรับออเดอร์นี้นี่เรา มั่นใจเนาะในการเข้าออเดอร์ในออเดอร์นี้เนาะ เพราะว่าหนึ่งเนาะ สังเกตเนาะ แฮงขายมันยังบ่สู้แฮงซื้อเนาะ แล้วก็ indicator เหล่านี้ก็เอิ้นว่ามันยังเป็นแนวขนานเนาะ หรือว่าหลุดโซนไปนั่นเองนะทุกคนเนาะ อ่า ฉะนั้นโอกาสที่จะขึ้นไปต่ำอยู่จุดเทิงๆนี่มันยังยากๆเนาะทุกคนเนาะ อ่า ทีนี้นำสิกลับมาเริ่มต้นใหม่เนาะ อยู่สามสิบคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ อ่า เพราะว่าการเทรดเนาะ วิธีเทรดของนั้นก็คือส่วนหลายจะเน้นเอากำไรไปสร้างกำไรเนาะ เพราะว่าเราจะบ่ค่อยข้างว่ายุ่งเอาต้นทุนเราเนาะ อ่า ตอนนี้เนาะ อัตราชนะของเราก็คือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ กำไรร้อยกับสามเหรียญเนาะทุกคนเนาะ ไปต่อนะทุกคนเนาะ มื้อนี้ สามสิบ โอเค ขายเลยเนาะทุกคนเนาะ ขายเลยเนาะ ถามว่าเป็นหยังถึงขายเนาะ หนึ่งเนาะ มาจาก จากนี้มาหาฐานแนวรับนี่ก็ ค่อนข้างว่ามีเติบเนาะทุกคนเนาะ ค่อนข้างมันมีเติบเนาะ ในเมื่อค่อนข้างว่ามันมีเติบนี่มีโอกาสที่จะไหลลงมาถึงนี้ แล้ว แล้วก็จุดสังเกตสโตกตัวนี้เนาะ มีการยั่งเนาะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่ในโซนที่เป็น อ่า แฮงขายเนาะ แสดงว่า โอกาสและก็ออเดอร์นี้ค่อนข้างว่างาม จัดเต็มๆเลยเนาะทุกคนเนาะ สำหรับออเดอร์นี้นี่คือว่า กินงามเลยแหละเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสำหรับออเดอร์นี้มันค่อนข้างว่าตอบโจทย์สำหรับเฮาหลายเนาะทุกคนเนาะ อ่า เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันในออเดอร์ต่อไปนะทุกคนเนาะ อ่านำก็สิเอา อ่าสามสิบเนาะเป็นห้าสิบจะห้าสิบแปดนี้ไปอีกบัดหนึ่งเนาะเพราะว่ายังไงก็เป็นกำไรกำไรของกำไรในออเดอร์ต่อไปเนาะทุกคนเนาะ นำสี่ห้าสิบแปดนี้ไปอีกบัดหนึ่งเนาะในเมื่อกรณีมันกำลังย่างลงและยังบ่ถึงฐานเนาะนำจะพยายามเข้าออเดอร์ให้ใกล้ๆเคียงที่สุดโอเคขายเลยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสำหรับออเดอร์นี้เนาะเราจะมาเบิ่งกันเนาะว่าสิ win หรือว่าสิ loss เนาะทุกคนเนาะ เราจะมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเนาะว่า work บ่อิหยังบ่เนาะทุกคนเนาะ อ่า เพราะเราขายออเดอร์นี้เนาะเรามีโอกาสที่จะทำกำไรได้เนาะงามๆเนาะกรณีที่มันกำลังไหลลงมาเนาะ แต่ว่าการที่มันมาโซนแนวแนวรับจั่งซี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นเนาะมีโอกาสที่จะขึ้นก็ค่อนข้างว่ามีเนาะแต่เราจะมาเบิ่งว่า work ส่ำใดโอเคสวย เนาะ อ่า <coughs> อันนี้คือเป็นวิธีการเนาะเป็นวิธีการที่ว่า เราใช้ในส่วนของ การวิเคราะห์เนาะหรือว่าอิหยังที่มันเจาะจงเนาะทุกคนเนาะ สำหรับออเดอร์นี้เนาะ อ่าเดี๋ยวปัจจุบันนี้เราเบิ่งเรากำไรเท่าใดเนาะทุกคนเนาะ อ่ากำไรหนึ่งร้อยแปดสิบหกเนาะนำสี่เอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปเลยเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบไปเลยเนาะ โอเค buy เข้า buy เลยเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้เนาะ อ่าทำสีเข้า buy เลยเนาะสังเกตเนาะถามว่าเป็นหยังถึงเข้า buy เนาะเพราะว่า ออเดอร์นี้ก็มีความเสี่ยงอยู่เนาะแต่ก็ก็มั่นใจในออเดอร์ buy อยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าหนึ่งเนาะมันมีการอ่าตัวนี้เนาะตัวบ่งชี้ตัวนี้ก็คือ stochastic ตัวนี้ชี้ขึ้นเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้เนาะก็เอิ้นว่า ในส่วนของผลักดันขึ้นเนาะแต่ว่าอยู่ว่าแต่ว่ามันกลับมาติดโซนนี้เนาะในวินาทีสุดท้ายอาจจะไหลลง ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะแต่ว่าก็ เพราะว่ามันก็บ่ได้แข็งแรงเนาะแต่อันนี้คือความเสี่ยงที่เราต้องคำนึงเนาะทุกคนเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกำไรมื้อนี้เนาะกำไรมื้อนี้ อยู่สามร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญเนาะ อ่าก็ สิเอาอีกไม้หนึ่งเนาะอีกพอดีเอาให้มันเป็นหก หกพันเนาะ อ่ายังอีกห้าสิบแปดเนาะไปเจ็ดสิบเลยเนาะ ไปเจ็ดสิบเลยออเดอร์นี้เนาะเราสิแบ่ง โอเคทุกคนขายเลยตามเลยเนาะจังหวะออเดอร์นี้เนาะ อาจจะจัดขายเลยเนาะถามว่าเป็นหยังถึงขายเนาะเพราะว่าออเดอร์นี้มีโอกาสที่จะขายค่อนข้างว่าหลายเนาะเนื่องจากหนึ่งเนาะแนวรับอยู่จุดนี้เนาะสองเส้นตัวนี้มันตัดลงเนาะ มันตัดลงมาขายค่อนข้างว่างามเลยเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะเพราะอย่างเราสังเกตเนาะค่า buy กับค่า sell นี่ก็ยังบ่สู้ค่า sell ที่หลายกว่าเนาะแล้วก็สังเกตเส้นที่ตัดลงมาประมาณนี้เนาะ ระบุได้ชัดเจนเนาะว่าเป็นขายเนาะเพราะว่าตลาดปัจจุบันนี้ยังเป็นตลาด bot trade อยู่เนาะ โอเคเนาะกะสรุปกำไรเนาะกะโดยกำไรสุทธิของมื้อนี้ที่นำเทรดกะสี่ร้อยยี่สิบสองอ่ายี่สิบสี่เหรียญเนาะแล้วก็อัตรา Winrate อยู่อ่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับนำเทรด บี ที ซี เนาะสำหรับเหรียญนี้เนาะก็คือเสียอยู่ไม้หนึ่งเนาะทุกคนเนาะก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะใครที่อยากให้นำเฮ็ดคลิปเทรดวิเคราะห์คลิปวิเคราะห์ลงตลอดเนาะนำสิเฮ็ดให้เนาะแต่ว่าอ่าให้ทุกคนคอมเมนต์เนาะแล้วก็กดแชร์คลิปนี้เนาะไปแต่ละกลุ่มแชร์ความรู้นำกันเนาะนำบ่ห่วงลิขสิทธิ์เนาะสามารถเอาไปศึกษาได้เนาะใครที่อยากจะศึกษาเนาะปัจจุบันนี้นำมีศึกษาแบบออฟไลน์แบบส่วนตัวเนาะที่ training เนาะอ่าก็ปัจจุบันนี้ก็สอนอยู่ทุกมื้อเนาะอยู่ในห้องการเนาะแล้วก็อยู่อ่านอกสถานที่นำเนาะก็นัดกันก็มาเนาะก็หลายคนนัดแฮงกับบางทีนำกับพยายามนัดรับนัดเนาะบางคนก็พยายามรับนัดให้นั่นเนาะทุกคนเนาะอ่ะส่วนว่าในในมื้อที่ว่าจะเทรดเนาะทุกคนเนาะในมื้อที่ว่านำนำจะเทรดส่งส่งท้ายนี่นำจะแจ้งเนาะอ่านำจะแจ้งเนาะนำบ่แน่ใจว่าเบิ่งนำสิเทรดมื้อวันที่ใดเนาะแต่ว่าอ่าก่อนส่งท้ายก่อนที่สามสิบเอ็ดนี่แน่นอนเนาะทุกคนเนาะบางทีก็อาจจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเนาะแต่นำก็จะเทรดแน่นอนนะทุกคนเนาะส่วนจะได้จะเสียอันนั้นก็ขึ้นกับแต่ละคนเนาะอ่าขึ้นกับอ่าตลาดไปนำเนาะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้มันได้เนาะสำหรับนำเนาะนำได้เฮ็ดคลิปหลากหลายมุมมองหลากหลาย อี พี เกี่ยวกับ Binary Option เนาะและการการลงทุนทุกๆอย่างเนาะนำเชื่อมั่นเนาะว่าถ้าเจ้าได้เรียนหลักสูตรแบบเต็มระบบเนาะเริ่มต้นเนาะด้วยการอ่าด้วยมีความรู้ที่ชัดเจนเนาะด้วยการลงทุนแบบเต็มตัวนี้นำมั่นใจว่าทุกคนจะหาเงินหาคำกับมันได้และนำก็ยังเชื่อว่าเทรดเดอร์คือหนึ่งอาชีพที่สามารถทำกำไรได้แบบยั่งยืนและก็ยาวนานเนาะถ้าหากเรามีความรู้เนาะแต่โดยปัจจัยหลักๆเนาะบ่มีหยังเนาะที่จะสำเร็จได้ง่ายเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะจากสถิติหลังบ้านคนที่เบิ่งเนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็บ่ได้กดติดตามเนาะอ่าขอเชิญชวนให้กดติดตามเนาะช่อง DKNamNo1 เนาะฝากช่องไว้นำเนาะใน YouTube แล้วก็ TikTok เนาะสามารถเชิญได้นะทุกคนเนาะแล้วก็ใครที่อ่ากำลังอ่าเข้ามาศึกษานำเสียว่าตอนนี้เนาะทุกคนอาจจะเห็นสิ่งอย่างเนาะสังเกตเนาะเวลาเส้นสีฟ้านี่ตัดลงแบบนี้ทุกคนจะเห็นตารางงามๆเนาะถ้าทุกคนตีกราฟตีอย่างเป็นใช้ indicator เป็นทุกคนจะกินงามๆลงไปเลยเนาะอ่ะอันนี้คือหลักๆเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญหลักเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะใครที่จะลงทุนก็ขอให้ลงทุนโดยเงินเย็นความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้เนาะพอใจในกำไรที่รับได้ที่เรายอมรับเนาะอย่าไปเบิ่งคนนั้นคนนี้เนาะว่าเออเรา เขามีกำไรเท่าใด เออ เขาได้กำไรหลายเท่าใดเนาะ เราต้องเริ่มจากสิ่งน้อยๆแล้วก็พัฒนาตนเองเนาะ การลงทุนเนาะมันก็เป็นการลงทุนในระยะยาว แต่เราใช้ในการเทรดระยะสั้นเนาะ ฉะนั้นเนาะอัตราวิธีการเนาะในการเทรดเนาะ สิ่งที่เราเลือกเทรด Binary Option หนึ่งมันตอบโจทย์เนาะ สองถอนเงินบ่มีขีดจำกัด สามมันสะดวกว่องไว สี่ใช้ต้นทุนน้อยอิหยังต่างๆเนาะ และมันก็ใช้บล็อกเชนเนาะ สำหรับไผเนาะ ที่ <coughs> อยากจะหาเงินที่อยากจะเทรดเนาะ นำเชื่อว่า Bxtrade อาจตอบโจทย์สำหรับเจ้าได้เนาะ สำหรับคนที่มีเงินเนาะ อ่าแสนล้าน ดอลลาร์ล้านเหรียญก็อาจจะบ่ได้สนใจเรื่องการเทรดเนาะ แต่สำหรับคนที่บ่มีต้นทุนคือไทเฮาคือนำเนาะ อ่าต้นทุนน้อยงบห้าเหรียญงบสิบเหรียญสิ่งนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ บางคน งบห้าหกเหรียญไปถึงหลักหมื่นเหรียญก็มีเนาะก็มีหลายคนเนาะแต่ว่าคนส่วนหลายที่เขาเจ้าเทรดได้เขาเจ้าก็บ่ได้ออกมาเว้าอิหยังเนาะเพราะเขาเจ้าก็บ่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์อิหยังต่างๆบ่ได้เป็น marketing อิหยังต่างๆเนาะสำหรับนำเนาะที่นำกล้า <coughs> เฮ็ดคลิปเนาะบ่ได้แม่นเอามาชักชวนบ่ได้มาอิหยังเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่นำอยากให้รู้ว่าอาชีพเทรดเดอร์มันมีอยู่จริงเนาะแล้วก็มันก็ทำกำไรได้จริงเนาะ แล้วก็มันก็มีอาชีพแบบนี้อยู่จริงในในในโลกนี้เนาะทุกคนเนาะฉะนั้นไผอยากหาก็หาเนาะไผบ่อยากหาเจ้าก็ไปหาอาชีพที่เรารู้สึกว่าเราถนัดเรารู้สึกว่าเราบ่เสี่ยงเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดที่ฝากไว้สำหรับหลายๆคนที่ติดตามเนาะช่อง DKNamNo1 เนาะก็ของขวัญปีนี้เนาะท้ายปีนี้บางทีอ่าเฮาก็ อาจจะไลฟ์สดเนาะ <coughs> สุ่มแจกเนาะอ่าคือที่ผ่านมาเนาะเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับหยังเนาะให้กับหลายๆคนที่ติดตามเนาะหลายคนที่เป็นนักเทรดอาชีพเทรดเดอร์นำกันเนาะเป็นของขวัญให้เนาะทุกคนเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ว่ากันไว้เท่านี้แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปเด้อ